เรื่องของการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ที่วัดโรงช้าง เมื่อวานตรวจเสร็จไปแล้ว 8 เช้าวันนี้คือเขาทำงานทั้งคืนเลยนะฮะจนกระทั่งเช้าวันนี้ตรวจอัตลักษณ์เสร็จเพิ่มอีก 7 แล้วก็มีการทยอยส่งร่างให้กับญาติไปแล้ว 4 แต่ที่มันน่าเศร้าคือ 1 ใน 4 ร่าง ญาติบอกว่าฝากไว้ก่อนได้ไหมฝากเก็บไว้ที่โรงเย็นก่อนก็คือร่างของคุณธงชัยกำเนิดนนท์เนื่องจากว่าภรรยาคุณธงชัยเสียชีวิตด้วยแล้วยังตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ไม่เสร็จยังไม่รู้ว่าร่างไหนคือร่างของภรรยารอให้ตรวจอัตลักษณ์เสร็จก่อนแล้วก็จะได้นำทั้งสามีแล้วก็ภรรยาไปบำเพ็ญกุศลศพพร้อมๆกัน
อืม ค่ะ
มันก็เป็นอีกหนึ่งความน่าเศร้ากับครอบครัวนี้ที่เกิดขึ้นขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ค่ะ ก็เท่ากับว่าเสีย2คนไปในคราวเดียวกันเลยคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความที่มันไม่มีประจักษ์พยานรอดตายออกมาแม้แต่คนเดียวตอนที่อยู่ในที่เกิดเหตุว่ามันเกิดอะไรทำไมโรงงานถึงระเบิดทีนี้เป็นความยากของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกับชุด EOD ที่เขาต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วหาสาเหตุให้ได้นะคะว่ามันเกิดระเบิดได้เพราะอะไรกันแน่แล้วความเสียหายเนี่ยมันไกลขนาดไหน พื้นที่โรงงานตรงนี้เนี่ยลักษณะคือมันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะมันก็จะมีการแบ่งเป็นโซนๆในการทำงานจุดแรกนั่นก็คือจุดที่มีการอัดดินปืนพออัดดินปืนเสร็จแล้วค่ะขอไปจุดแรกมันคือโรงผสมดินปืนพอผสมดินปืนเสร็จแล้วก็เอาดินปืนเนี่ยมาอัดใส่ตัวลูกบอลหลังจากนั้นก็ไปต่อยังจุดที่มีพนักงานเนี่ยพันเทปลูกบอลพอพันเทปเสร็จแล้วก็แพ็คใส่ถุงเพื่อเตรียมรอขายส่งทีนี้เมื่อวานค่ะผู้บังคับการตำรวจพิสูจน์หลักฐาน7พลตำรวจตรีกำธรอุ่ยเจริญท่านก็เข้าไปตรวจสอบพื้นที่นะคะแล้วก็แบ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมของโรงงานออกเป็นสี่เหลี่ยมย่อยๆ4จุดอีกทีหนึ่งแบ่งเป็น A B C D แล้วพบว่าโซน C กับโซน D จุดที่มีการผลิตพลุทั้งบรรจุอัดดินปืนคาดการณ์ว่าจุดนี้น่าจะเริ่มเกิดการเสียดสีของตัววัตถุไวไฟอะค่ะจนกระทั่งมันเกิดระเบิดขึ้นมาเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่พอเขาแบ่งโซนปุ๊บแล้วพบว่าจุดนี้มันคือจุดที่น่าจะเกิดการเสียดสีไปเจอหลุมเล็กๆอะค่ะรวมกันนะ2โซนนะ C กับ D 22 หลุมและคาดการณ์ว่าสะเก็ดไฟมันกระเด็นจากโซน C กับ D ไปโดนโซน B ค่ะซึ่งโซน B เนี่ยที่ตีวงใหญ่ขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเป็นห้องเก็บดินปืนกำมะถันแล้วก็สารเคมีต่างๆจุดนี้เลยเกิดแรงระเบิดแล้วมันทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่หลุมเดียวเลยขนาด 5x3 ลึก 1 เมตร แล้วทำให้ร่างของผู้เสียชีวิตบางส่วนเนี่ยกระเด็นออกจากนอกโรงงานไปตกตรงทุ่งนาบ้างไปตกที่คูน้ำบ้างลองฟังเสียงจากเจ้าหน้าที่นะคะวิธีการตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราก็จำลองโดยการแบ่งโซนพื้นที่เป็นโซน A B C D ก็พบว่าโซน C กับโซน D เนี่ยมันมีหลุมระเบิดเนี่ยประมาณ 22 จุด แล้วก็มี หลุมระเบิดอยู่โซน A โซน A เนี่ยประมาณอีก1จุดซึ่งเป็นหลุมระเบิดขนาดใหญ่ ประมาณ5คูณ 5.5 5คูณ 5.3 เมตรลึก1เมตรซึ่งตรงนั้นน่าจะเป็นจุดระเบิดที่เป็นจุดระเบิดขนาดใหญ่หลุมระเบิดเนี่ยบ่งบอกถึงปริมาณวัตถุระเบิดซึ่งอยู่ตรงบริเวณนั้นว่ามีปริมาณเท่าใดก็อนุมานได้ว่า จุดที่จะประกอบน่าจะอยู่อาคารด้าน CD ที่จะประกอบนะครับทำระเบิดเป็นจุดๆ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็นที่เก็บวัตถุระเบิด ก็สันนิษฐานว่าจุดที่เกิดการระเบิดน่าจะเป็น ทั้งสองจุดแต่จุดที่เป็นประมาณหลุมเล็กๆประมาณ20จุดเนี่ย น่าจะเป็นจุดที่เกิดการระเบิดก่อน ต่อด้วยจุดระเบิดที่เป็นที่เก็บระเบิดอย่างรุนแรงก็เลยทำให้ ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยกระเด็นมาด้านทางนี้เป็นส่วนใหญ่
จำนวนกับขนาดความลึกความใหญ่ของหลุมเจ้าหน้าที่บอกว่ามันสามารถบ่งชี้ได้นะคะว่าจุดนั้นเนี่ยมันมีวัตถุระเบิดมีดินระเบิดอยู่ตรงนั้นมากน้อยเพียงใดก่อนที่โรงงานมันจะระเบิดขึ้นมาก็ดูจากลักษณะของหลุมได้ว่ามันมีความลึกความกว้างความใหญ่มากขนาดไหน
โอ้โห23 หลุมหลุมใหญ่เนี่ยหลุมหนึ่งนอกนั้นอีก22หลุมนี่กระจายเต็มโรงงานไปหมดเลย
ค่ะ